บอดี้การ์ดเซ่อซ่ากับคุณหนูสุดแสบตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ไอติมอร่อยไหมคะ ด้านไปเฟิง ตึกตัก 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 มันต้องตื่นเต้นแบบนี้เลยเหรอ ฉันรอจนเฮียชินหลับสนิท แล้วยกแขนที่กอดฉันอยู่ออก ความเงียบของยามราตรี มันทำให้ฉันเสียงดังไม่ได้ เพราะกลัวว่าเขาจะตื่น ถ้าเขาตื่น เขาต้องไม่ยอมให้ฉันทำแน่เลย ฉันค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดีที่วันนี้เฮียเหนื่อยจะหลับสนิท ไม่งั้นลุกแบบนี้ต้องตื่นแน่ๆเลย ตึกตัก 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 นี่ฉันกำลังจะทำอะไร ลักหลับผู้ชายงั้นเหรอ เออ ใช่ไง เล่นตัวนัก ก็ต้องลักหลับแบบนี้แหละ ฉันใช้มือเล็กๆ ค่อยๆจับที่ขอบยางยืดของกางเกงนอน ขายาว พร้อมกับดึงลงมาพร้อมกับกางเกงในเลย ฉันค่อยๆรูดอย่างเบามือ รวดเดียวทั้งสองตัว หัวใจที่เต้นรัวเพราะความระทึก มันทำให้ฉันต้องห้าม ห้ามมือของตัวเองไม่ให้สั่น ความรู้สึกเหมือนตอนนี้กำลังแอบเอาเหล้าของป้ามากินครั้งแรกยังไงอย่างนั้น ฟึบ มือที่คว้าหมับเข้าที่ข้อมือของฉัน มันทำเอาฉันตกใจ ถอดไม่ได้นะ พี่มีเมียแล้ว เมียพี่ดุมาก เดี๋ยวจูขาด เสียงงัวเงียของคนที่หลับตาทำให้ฉันรู้ว่าเขาแค่ละเมอ <laughs> ใครไปเป็นเมียเฮียกัน คบกันยังไม่ได้คบเลย น่าตบนัก แต่ดีเนาะ ในฝันยังไม่นอกใจเลย ฉันแอบได้ปลื้มจนลืมไปว่ากำลังถอดกางเกงของเขาอยู่ เมื่อมันพ้นหน้าขาลงมา ฉันเลยได้สัมผัสชิ้นน้อย ที่ตอนนี้หลับไม่ต่างจากเจ้าของเลย เออ แล้วไอเลียเนี่ย ต้องทำตอนแข็ง หรือตอนมันหลับล่ะ ทำไมฉันไม่ถามจีจี้ให้ละเอียดนะ มันหลับแบบนี้ทำได้เลยหรือเปล่า เอาไงดีวะ เรียกมันไปก่อนก็แล้วกัน ฉันเปิดปากแล้วใช้ปลายลิ้นเลีย ตั้งแต่โคนจนถึงปลายยอด แต่มันก็ยังหลับ อะไรวะ ไม่เห็นได้ผลเลย ฉันเลียซ้ำอีก แต่ครั้งนี้ฉันทำช้าๆ แล้วปาดลิ้นหนักขึ้น อืมอาเฟิง เสียงคนที่หลับอยู่คางประหลาดออกมาพร้อมกับชื่อของฉัน มันทำให้ฉันได้ใจ แล้วเลียอีกครั้ง เจ้าชิ้นน้อยที่หลับก็ค่อยๆเริ่มขยายตื่นขึ้น อ๋อ ต้องแรงๆงั้นเหรอ ฉันเลยถือวิสาสะยกเจ้าชิ้นน้อยขึ้นมา แล้วเลียไม่ต่างจากไอติมเลย อ๋อเอาเฟิง ครั้งนี้เสียงของคนที่หลับไม่ได้งัวเงียแต่เป็นน้ำเสียงปนตกใจ มันเลยทำให้ฉันต้องช้อนสายตาขึ้นไปมอง คนที่ลืมตามองฉันตาโต โอ้ยโดนจับได้คามือคาปากเลย จะวางชินน้อยลงก็ไม่ทันแล้วเพราะป๊าไปฝึกให้เฮียชินนั่นแหละช่วงนี้ประสาทสัมผัสเร็วเกินไป ทำอะไรอะครับ แววตาดุๆของคนที่ถูกทำให้ตื่นมันทำให้ฉันตัวเล็กลงทันที กินไอติมมา ก็อุตส่าห์ไปเรียนวิชากับจีจี้มามันร้อนนี่คะอยากรู้เฮียยังเจ็บอยู่ไหม ฉันพยายามจะแก้ตัวให้คนที่ลุกขึ้นมามองสิ่งที่ฉันทำฉันแค่อยากรู้เองทำไมต้องดุด้วย ไม่ได้ยินที่ป๊าเคยบอกเหรอชีวิตมันคือการเรียนรู้ ทำต่อสิเฮียอยากเห็น คนที่ทำหน้านิ่งๆเผยรอยยิ้มออกมาเป็นเชิงอนุญาตก่อนจะตั้งหมอนพิงหัวเตียง อะเดะอะเออ ไม่ลองกับเฮียจะให้ฉันไปลองกับผู้ชายคนอื่นหรือไงทำกับเฮียก็ถูกแล้ว ถ้าเธอทำกับใครเฮียจะไปตัดจูของมัน รอยยิ้มน่าสยองที่ส่งมาให้ฉันมันทำเอาฉันขนลุกน้อยๆนับวันยิ่งขี้หึงนะเฮียเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่ฮะ ระดับความหึงมันอยู่ที่ว่าตอนนี้ห่วงเธอแค่ไหน เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับไปเรียนอะไรมา ร่างบางของฉันถูกดึงเข้าไปหาเขาแล้วกอดเอาไว้แบบนั้นเหมือนกับว่าถ้าฉันไม่ตอบเขาจะไม่ยอมคลายอ้อมกอดนี้เลย แล้วจะให้ฉันตอบยังไงเรียนกินไอ้หนูของเฮียแบบนี้เหรอโอ้ยบ้าไปแล้ว ช่วงนี้มีเวลาให้น้อยหรือเปล่าคุณหนูเลยมีเวลาไปเรียนอะไรแปลกๆคนที่กอดฉันอยู่พยายามจะก้มลงมาจูบแต่ฉันปิดปากตัวเองเอาไว้ เพิ่งเลียไอ้นั่นของเฮียมา เฮียไม่ถือ มือของฉันถูกเขาดึงออกแล้วป้อนจูบแสนหวานลิ้นหนาลอดผ่านโพรงปากเข้ามาทักทายลิ้นของฉันจนฉันต้องรีบผลักเขาออก พอฉันไม่อยากมีอารมณ์แต่ฉันอยากลองทำว่าเฮียจะยังเจ็บอยู่ไหม ฉันหลบสายตาคนที่กอดฉันไม่ยอมปล่อยความร้อนเผาๆบนใบหน้าเวลาที่ถูกเขาจ้องมามันทำให้ฉันต้องทำเป็นเข้มเพื่อเก็บอาการที่ตอนนี้มันเหมือนกับผีเสื้อนับร้อยที่บินอยู่ในท้อง เวลาเขินน่ารักจังเลยอยากทำก็ทำสิมันเป็นของเธออยู่แล้ว รอยยิ้มหวานที่ส่งมา มันไม่รู้จะทำให้ฉันหันหน้าไปทางไหน ซ้ายก็เขินขวาก็เขินก้มก็เขินเงยก็เขิน มองเป็นวงกลมเลยก็แล้วกัน ทำไมสรรพนามที่เปลี่ยนไปมันทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนให้กลับไปเรียกตัวเองว่าผมเหมือนเดิมดีไหมแบบนี้ไม่เหมือนลูกน้องที่พูดกับเจ้านายแล้วนะมันเหมือนเออเออช่างแม่งเถอะ ฉันดันตัวเขาออกแล้วกลับไปอยู่ที่เดิมชิ้นน้อยที่เมื่อกี้เริ่มขยายตอนนี้มันกลับตื่นเต็มที่ โอ้ แข็งเชียว ไอ้ลามก ฉันสะบัดใส่คนตรงหน้าที่ยิ้มออกมาทันทีที่ถูกด่า คนที่กินมันไม่ลามกหรือไงครับ ของฉันมันเรียกว่าการเรียนรู้ หุบปากไปเลย ฉันกลบเกลื่อนความอายที่มากมายด้วยความหยาบคาย แต่ตอนนี้มันร้อนที่หน้าจนจะปิดยังไงก็ปิดไม่มิด เฮ้ย ตอนนี้ความรู้สึกของฉันมันตื่นเต้นมากกว่าตอนที่เขาหลับอีก เสียงตึกตักในหัวใจมันเต้นดังเหมือนกับคนทั้งโลกจะได้ยิน ฉันใช้มือเล็กๆประคองเจ้าชิ้นน้อยขึ้นมา ก่อนจะหลับตาปีหลบสายตาคนตรงหน้า แล้วค่อยๆปาดลิ้น จากโคนจนถึงปลาย เหมือนที่จีจี้สอน อืม เสียงครางของเขาทำให้ฉันต้องลืมตา และตรวจสอบความพึงพอใจ แบบนี้รู้สึกดีไหม <laughs> ดีมากครับ งั้นเหรอ มันรู้สึกยังไง เสียวเหรอ เออตรงไหนอะ เออคือเสียวไหมมันก็เสียว แต่รู้สึกดีเพราะอาเฟิงเป็นคนทำ เสียวตรงไหนคงเป็นช่วงปลาย คนที่ตอบเริ่มมีท่าทีเขินอายกับคำถามของฉันบ้าง ตรงนี้น่ะเหรอ ฉันใช้ปลายลิ้นปาดที่หัวหยักซ้ำอีกครั้ง จนคนที่ถูกกระทำดึงผ้านวมขึ้นมากัดเอาไว้ อือ เรียนรู้พอหรือยังครับ ยัง อย่างงองแงได้ไหม ถ้าฉันเอาเข้าปากละเฮีย ฉันยังถามต่อ เพราะแค่เลียเขาก็เสียวขนาดนี้แล้ว เออ เอาที่อาเฟิงสบายใจเลย เพียงสิ้นคำอนุญาต ฉันก็ครอบริมฝีปากลงบนปลายหัวแล้วค่อยๆรูดลงมาช้าๆ แบบเดียวกับที่จีจี้ทำเลย พยายามเก็บไม่ให้มันโดนฟัน ใช้ริมฝีปากเป็นหลัก แล้วใช้ลิ้นเล็กๆดุนชิ้นน้อยที่อยู่ด้านในไปด้วย เสียงครางของเฮียชินดังเป็นระยะ ยิ่งเขาพอใจ ฉันก็ยิ่งได้ใจดูดหนักขึ้น ดูดขึ้น ดูดลง เน้นปลายแบบที่เขาชอบบ้าง แต่ทำได้ไม่เท่าไหร่ ร่างบางของฉันก็ถูกดันให้นอนลงบนเตียงทันที เฮียจะทำอะไร เฮียก็ร้อนวิชาเหมือนกัน วิชาอะไร ไม่รู้ วิชาอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่รู้ คือเฮียร้อนไปหมดแล้ว เฮียเข้าใจอาเฟิงไม่อยาก แต่ตอนนี้เฮียขอนะ ฉันยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลย คนบ้ากามก็จับฉันถอดเสื้อผ้าแล้ว โอ้ อะไร อะไรมันจะรีบร้อนขนาดนั้น ริมฝีปากที่พรมจูบไปตามผิวขาวเนียนละเอียด ลิ้นลามกของเขากำลังโรมเลียไปทั่ว เน้นที่ปลายยอดอกชูชันเป็นพิเศษ เฮ้ย เสียงดูดดังจบดังขึ้น เฮียไปหิวมาจากไหนเนี่ย เด็กแถวนี้ยั่วเก่ง มือลามกยังคงลูบจับนู่นจับนี่ไม่หยุด ทั้งข้างล่าง ทั้งข้างบนที่ถูกจู่โจมไปพร้อมๆกัน มันทำให้ฉัน อารมณ์กระเจิง จนปล่อยให้เขาทำอะไรได้ตามใจ เดี๋ยวเฮียไปเอาถุงยางก่อนนะเด็กดี เฮียกลัวฉันไม่ปลอดภัยเหรอ คำถามของฉันทำเอาเขาหยุดชะงัก <laughs> กลัวเอาเฟิงท้องมากกว่า ไม่ใช่เฮียไม่อยากรับผิดชอบนะ แต่เฮียอยากให้เอาเฟิงมีตอนพร้อม ตอนนี้เอาเฟิงยังแค่สนุก แต่สำหรับเฮียมันไม่ใช่ เพราะเฮียรักเลยต้องใส่ คำตอบของเขาทำเอาฉันต้องยอมปล่อยให้เขากลับไปที่ห้อง แต่ไม่นานนักเขาก็กลับมา พร้อมกับซองพลาสติกเล็กๆในมือ ไปซื้อมาตอนไหน หลังกลับมาจากเที่ยว แม้ตอนที่ไปเที่ยวกันมันจะปล่อยข้างนอก แต่เฮียก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอยู่ดี ใส่ให้หน่อย ซองเล็กๆถูกยัดใส่มือของฉัน แต่ฉันไม่เคยทำนะ ฉันได้แต่มองของในมือตาปิบๆ แล้วฉีกมันออกมา จะให้ใส่ก็ถอดสิกางเกงอะ คำสั่งของฉันทำให้เฮียชินค่อยๆถอดกางเกงออก จนอะไรที่มันแข็งดีดชนเข้ากับหน้าท้อง ทำไมไม่ถอดเสื้อด้วยนะ ไม่คิดว่าฉันก็อยากเห็นซิกแพคบ้างหรือไง ฉันเคยเห็นเขาใส่มาแล้ว แม้จะไม่ได้ใส่ชำนาญอะไรมากมาย แต่ก็พอจะทำตามได้ ฉันครอบเจ้าวงแหวนสีชมพูลงบนปลายยอดของเจ้าชินน้อย แต่พยายามลูดลง ลูดยังไง ก็ลูดไม่ลง เฮียว่ามันผิดทาง อะ งั้นเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะชีวิตคือการเรียนรู้จริงๆ ฉันพลิกเจ้าถุงยางอีกฝั่ง ก่อนจะค่อยๆรูดมันลงอีกที ที่ซองมันเขียนว่ากลิ่นสตรอเบอรี่นะ แต่ดมยังไงมันก็กลิ่นยาง เฮ้ย เมื่อใส่เสร็จ ฉันก็โชว์ผลงานให้เขาดูทาดา ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ นี่มันเรื่องน่าภูมิใจไหมเนี่ย ร่างกายกำยำที่โน้มตัวลงมาประทับริมฝีปาก ลงบนปากของฉัน พร้อมกับค่อยๆดันขาฉันให้ขยับออก จนตัวเขาสามารถพาตัวเองเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างขาได้ อยู่กับเธอ เฮียรู้สึกว่าตัวเองบ้ากามจังเลย เฮียบ้ากามอยู่แล้ว แต่แอป <laughs> งั้นเหรอ งั้นขอบ้ากามใส่หน่อยนะ ขอแบบนี้ก็ได้เหรอ เอาเถอะ เพราะฉันเอง <laughs> ก็บ้ากาม วันต่อมา หลังจากเรียนกับเฮียโทล่าเสร็จ ฉันก็ตรงมาที่โรงฝึก เฮียไคมาลองดาบอีกแล้ว เขาจะรู้ไหมว่าตัวเองแรงเยอะแค่ไหน ตายแน่ๆเฮียชิน ไปช่วยดีไหมนะ ฉันเดินไปหยิบดาบไม้ แต่โดนป้าห้ามเอาไว้ บอกให้ฉันดูไปก่อน ดูความพยายามที่ผ่านมาของเฮียชินก่อน เฮียไคตวัดดาบไม้ฟาดใส่อากาศดังฟับ ดูก็รู้ว่าคู่นี้ใครลุกใครรับ การโจมตีของเฮียไคเริ่มลุกแรงขึ้นและหนักหน่วง เสียงไม้ที่กระทบกันจากการปะทะดังลั่นไปทั่วโรงฝึก วันนี้เฮียไคดูสนุกกว่าครั้งที่ผ่านมา อาจจะเพราะว่าตัวเองเจอคนที่รับดาบได้ เพราะเป็นฉัน ฉันก็คงรับไม่ไหว คนอะไร แรงเยอะยังกับยักษ์ยังกับมาร อ่ะ เจ็บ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  เสียงโอดครวญด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นจากเฮียชิน แต่ดูเหมือนเฮียไคจะไม่ยินดีด้วยเลย อีกนิดเดียว เมื่อกี้ก็หลบพ้นแล้วนะ ไอ้ไข่มันคงเห็นแล้ว ว่าดาบเมื่อกี้ถ้าโดนตรงๆ คงมีเนื้อแตก หลบได้แบบหวุดหวิดเลย ไอ้ไข่มันมีจุดอ่อนที่แรงเยอะ แต่ช้ากว่าใครในบ้านหลังนี้ คนปกติอาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันเชื่องช้า แต่เทียบกับโทล่า <laughs> มันช้ากว่าเยอะ แต่เพราะช้ากว่ามันเลยทำให้เหนื่อยยากกว่าด้วย ป้าฉันอธิบายการต่อสู้ของคนตรงหน้า แต่นี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะป้า ก็จริงก็จริง ในระยะเวลาไม่กี่เดือน ถือว่าดีมาก ยิ่งช่วงนี้ยิ่งสมาธิดีขึ้น ใจจดจ่อ ตั้งใจ พยายามหนักขึ้น มากกว่าเก่าเป็นเท่าตัวเลย ก็นะ พอรู้ว่าทำเพื่ออะไรละมั้ง ป้าหันมายิ้มให้ฉัน ดูป้าชอบ เออเจ้าเซอร์นั่นนะคะ เรียกว่าเฮียต่อหน้าป้าก็ไม่กล้า <laughs> ชอบสิ ทั้งเกาะไม่มีใครเอาลูกสาวป้า มีมันแค่คนเดียว ที่สำคัญมันเป็นคนดี รีบท้องสักที มันจะได้เปลี่ยนใจ กลับบ้านหรือไปไหนไม่ได้ ถ้ามันทนหนูไม่ได้ แล้วหนีกลับไป ชาตินี้ทั้งชาติ ป้าไม่มีหลานแล้วนะ ไอ้สองตัว ไอ้ไข่กับไอ้โทล่า มันกลัวหนูอย่างกับอะไรดี ป้า หนูกับเขายังไม่ได้คบกันเลยนะ จะมีลูกแล้วเหรอ โอ้ใครจะไปสนรายละเอียดงุ้มงิ้ม ไอ้เซอร์ของหนูมันแรงตกแล้วแฮะ มันตั้งใจกะจะตั้งรับ จนไอ้ไข่เบื่อแล้วเลิกไปเองงั้นเหรอ เอาเฟิง ไปกระตุ้นมันหน่อยสิ ป้าผลักฉันที่ไร้อาวุธ เข้าไปหาเฮียไคที่ฉันยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย บ้าเหรอ ไม่พ้น หลบไม่พ้นแน่ๆ ดาบไม้ที่จะฟันลงมาถูกชะงัก แล้วร่างของฉันก็ถูกดึงเข้าไปกอดแทน อี ขนลุก เฮียไคกอดเนี่ยนะ ยังคิดถึงสลัดรวมมิตรเมื่อวานอยู่เลย ช่วงนี้น่ารักขึ้นหรือเปล่า หอมทีได้มะ ไม่ได้ ฉันไม่ได้ตอบนะ ฉันหันไปมองเสียงของคนที่ตอบ แล้วฟันดาบหนักๆลงที่เฮียไคทันที เออ แม่งลุกกูสักที ถ้ามึงแพ้ กูจะไม่ให้นอนกับอาเฟิงเลยคืนนี้ ฉันถูกผลักออกจากสนาม อย่างแบบว่าโคตรจะไร้เยื่อใยเลย ป่าเถื่อน เฮียมันป่าเถื่อนที่สุด ป้าเลยต้องดึงฉันออกมา ปล่อยให้หนุ่มๆเขาตีกันไป <laughs> ที่จริงลูกเขยป้าเป็นอาใครก็ต้องดีกว่าเยอะนะ ไม่เอา ไม่เอาสลัดรวมมิตร ฉันปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดเลย เพราะฉันจะไม่ทนเป็นไข่ในจานสลัด เฮ้ย นอนๆกันไป แล้วหันขวาเจอจีจี้ หันซ้ายเจอเฮีย คิดแล้วเห็นภาพ ไหนจะตุ๊กตา number หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าของเฮียอีก ไม่เอาอะ ทำไม ใครๆก็อยากเป็นเมียมัน ไม่ใช่หนู โอ้ เป็นกันทั้งบ้าน สรุปแล้วกูเลี้ยงลูกยังไง ให้สี่คนกลัวกันเอง เฮ้อ ไปชิงเหอ ป้าฉันเริ่มตัดพ้อตัวเอง ก่อนจะมองชายหนุ่มที่ตีกันไม่เลิก พอมีเหตุผลที่ต้องชนะ เฮียชินก็มีแรงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว เพราะว่ามันเป็นคนไม่เอาไหน พอใจกับทุกอย่างที่ตัวเองมี เลยทำให้ตัวเองไม่ค่อยมีแรงผลักดัน เหมือนที่ผ่านมา ฉันมองเขาเป็นแค่เบ๊ เขาก็จะเป็นแค่เบ๊เพื่อฉัน ตอนนี้ฉันยอมบอกว่าชอบเขา เขาเลยพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก แล้วยิ่งเมื่อกี้ที่เฮียใครบอกว่าจะนอนกับฉัน เขาเลยคึดขึ้นมาสินะ ป๊าคะ แล้วแบบนี้ต่อไป เฮียชินต้องเรียนงานกับใคร เฮียหลงหรือคะ ฉันหันไปถามคนเป็นพ่อที่ตอนนี้ยังทำหน้าปลื้มปิ่มใส่ฉัน คะ งั้นเหรอลูก โอ้ ฉันรักแกไอ้สุยนิ้ว อัดป๊า หนูจะบาปไหม มันน่าตกใจตรงไหนหนูพูดคะ หนูเป็นผู้หญิง เออ ปกติหนูพูด พูดแบบประชด แต่นี่หนูพูดคะกับป๊า ขอกอดที เฮ้อ ได้ลูกสาวคืนมา มันเป็นแบบนี้นี่เอง ป๊าฉันชอบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้งั้นเหรอ ตอบสิคะตอบ เรียนกับป๊า ป๊าตอบฉันด้วยรอยยิ้มที่ยังปลื้มปริ่มอยู่ หนูเรียนด้วยนะ ไม่ได้ เอาหนูมาอยู่ใกล้ ความตั้งใจมันจะน้อยลง การทำการท่องเที่ยวของเราคราวนี้ เราจะขยายพื้นที่ทางใต้ของเกาะ งานนี้มีตีกันมันแน่ๆ การแย่งชิงอำนาจ ไม่เคยเข้าใครออกใคร ฉันได้แต่รับฟังสิ่งที่ป๊าพูด ฉันพอเข้าใจเรื่องที่ป๊าพูดนะ แต่ไม่เคยได้เข้าไปสัมผัส ในบ้านคงมีแต่ฉันที่ไม่เคยฆ่าใครเลย จะมีก็มีแต่เอาไว้ขู่ให้มันดูเท่ๆไปงั้นน่ะ ป๊าบอกการฆ่าคนครั้งแรก มันทรมานมาก ป๊าไม่อยากให้ฉันต้องเจออะไรแบบนี้ คุณหนูคะ นายหญิงให้มาเรียกไปวัดตัวตัดชุดค่ะ จีจี้เดินเข้ามาหาฉัน ก่อนจะยิ้มให้ฉันจนตาปิด ป้าคะ หนูไปหาม้านะ บอกเฮียชินตามมาด้วยล่ะ ม้าจะตัดชุดให้เฮียเขาด้วย อ่ะ เฮียงั้นเหรอ เลื่อนขั้นเร็วเนอะ ชิบหายละ ลืมตัว เลี้ยงเฮียจนติดปากไปแล้ว เผลอพูดออกมาให้ป้าได้ยิน รอยยิ้มของป้าทำให้ฉันเสียอาการเลย เหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าโกหก ฉันไม่คุยกับป้าต่อ แต่เดินไปกับจีจี้ที่ตอนนี้เหมือนจะถามอะไรฉัน แต่ไม่ยอมถาม จะพูดอะไรก็พูด จีจี้แค่อยากจะถามว่า ไอติมอร่อยไหมคะ เอออะไรตตามงานเหรอ แล้วฉันควรจะตอบว่ายังไงดี เออก็อร่อยดีอะ แล้วได้ชิมไส้ในไอติมไหมคะ คำถามของจีจี้ทำให้ฉันต้องหยุดเดิน ถามมากไปแล้ว ฉันวิ่งเอามือไล่ตีก้นของจีจี้ที่ถามไม่ยอมหยุด มีเหรอที่จีจี้จะหนีฉันพ้น ฮะ ลองกินดูสิคะ ผู้ชายชอบนักแล ร้อยทั้งร้อย ติดแล้วหนึบ ท่านไข่ยังชอบมากๆเลย โปรดปรานเลยล่ะค่ะ จีจี้ที่โดนจับได้ยังคงพูดต่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ไม่ไหวหรอก เฮียชินนานนะ ครั้งหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้ ไม่มีทางเสร็จในปากได้เลย มันก็ต้องมีเทคนิคสิคะ เอาหูมานี่ อ๋อโอ้โอ้จริงเหรอ ต้องทำแบบนั้นเหรอ โอ้ อ๋อ โอเค อีกด้าน หลังจากที่ไคกับชินฝึกกันเสร็จไปชิงเหอ ก็ถือกาซุปไก่ชั้นดีมาเทใส่ถ้วยให้ชินกิน แต่จะเทให้คนเดียวมันก็น่าสงสัย เขาเลยต้องเทให้ใครด้วย แต่ใครเป็นหมอรู้เรื่องสมุนไพรเป็นอย่างดี เพียงแค่ได้กลิ่น เขาก็รู้ได้ทันทีว่าในซุปที่ป้าของเขา บอกว่าเอามาเพื่อบำรุงร่างกายมันไม่จริง แต่สายตาของไปชิงเหอทำให้ใครรู้ว่าไม่ควรพูดออกมา แล้วปล่อยให้ชินกินเข้าไป ตอนนี้แกต้องกินมันทุกเย็น ให้ร่างกายได้ซ่อมแซมที่ฝึกไปนะ เออครับ ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ ไม่นึกเลยว่าคุณท่านจะเป็นคนใจดีแบบนี้ ชินกระดกซุปไก่ชามใหญ่เข้าไปในปาก กินแล้วเลือดลมจะไหลเวียนดี จะได้ไหลไปเลี้ยงสมองบ้าง ไป อาเฟิงกับเมียฉันรอแกอยู่ที่บ้านใหญ่ เขาจะตัดชุดให้แกใส่ไปงานมั่นอหลง รีบไปได้ละ ไปชิงเหอไล่คนเป็นลูกศิษย์ให้ไปวัดตัวได้แล้ว ใครมองดูชินที่เดินไปบ้านใหญ่จนลับตา ก่อนจะหันมายิ้มให้คนเป็นพ่อ <laughs> ถังเช่า ป้ากลัวไม่มีหลานหรือไง เฮ้ย ปีนี้ฉันห้าสิบเจ็ดแล้วนะ จะมีเวลาฝึกหลานได้อีกกี่ปี มันก็ต้องแบบนี้แหละ เกิดวันดีคืนดี มันกลับประเทศไทย น้องแกไม่ขึ้นคานเหรอ ให้แก แกยังไม่เอาเลย ไปชิงเหอมองซุปไก่ชามใหญ่ ที่คนเป็นลูกศิษย์ซดจนไม่เหลือ เอาเถอะ มันไม่ใช่ยาปลุกเซ็ก ไม่ร้อนเร่า แค่ร้อนลุ่ม บำรุงร่างกาย เพิ่มโอกาสในการมีลูก แต่ถ้ามันไม่จำจี้ มันก็ไร้ประโยชน์นะป๊า ถั่งเช่า เขาเรียกว่าไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัยเลยนะ ถ้ามันตั้งแล้ว แกจะไม่หาทางลงงั้นเหรอ <sighs> ฉันไปคิดชื่อหลานรอดีกว่า อีกด้านของอีกด้าน คุณเองเหรอคะ ที่เป็นคนซื้อตัวฉันมา อลิส ในชุดวาบวิวสีขาวสไตล์โรมัน นอนพีกายลงบนเตียงให้กับเจ้าของใหม่ที่ซื้อตัวเธอมา เพียงเพราะอยากได้เธอเป็นของส่วนตัวของเขา เออ ฉันมีเรื่องอยากทำ แล้วก็มีเรื่องที่หล่อนต้องช่วยฉันได้ ฉันจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นแล้วนะ สีหน้าของหญิงสาวหวาดกลัว เธอทั้งกลัว ทั้งแค้น แขนทั้งสองข้างของเธอยังเต็มไปด้วยรอยแผล เพราะอดีตเจ้านาย ฉันก็เกลียดมัน ทำตัวสูงส่ง ที่แท้ก็อีตัว ที่นอนกับขี้ข้า กูหายดีเมื่อไหร่ กูจะไปจัดการมัน เอาให้ไอ้ไปชิงเหอ ต้องเข้ามากราบกรานกูบ้างเลย เสียงคำรามของความแค้น เหมือนไฟที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ในใจ งั้นแล้วคืนนี้ล่ะคะนายท่าน อลิสลูบไปมาบนเตียงสีแดงที่ตัดกับชุดสีขาวของเธอ ยัดเยียดความเป็นผัวให้หล่อนก็แล้วกัน โปรดติดตามตอนต่อไป อืม จีจี้กับอาเฟิงเขาสอนอะไรกันนะ ลองเดากันเล่นๆให้แอดฟังหน่อยนะคะ แล้วแบบนี้อาเฟิงจะร้อนวิชาอีกไหมนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ